อันนี้เรามารีวิวทางด้านของเสา A นะครับ เราผมทำไว้ให้มันเก็บอยู่ในถุงด้วยเลย วันนี้ที่นี่ฝนตกนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบกางก็มี ท่อข้อต่อขนาดสี่หุนมีสี่สิบห้า สองตัว สามทางหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ ต่อข้างบน ยาวประมาณยี่สิบเซน แล้วก็ตัวนี้กัน กันเต็นท์ขาดนะมันก็ประกอบอย่างนี้ แต่ผมทำให้มันถอดง่าย แล้วก็มี ยางรองขาตู้นะครับนี่ เพื่อกันเต็นท์ด้านล่างขาด แล้วก็มีเสานี่ มีเสาขนาดสามเมตรเสายืดหด สามเมตร หรือถ้าใครเป็นรถเก๋งก็ใช้สองเมตร หยุด หลังจาก เราขึงมุมทั้งสี่มุมเต็นท์เรียบร้อยแล้วเราเอายางรองขาโต๊ะครับ ไว้สองมุม ที่ขาเราจะลงครับมุดเข้าไปใส่ก่อน เอาต้องค่อยใส่ หยุดไปยัง ต่อไปแล้วก็เอา เสา A นะครับ กับเสายืดได้ต่อไป ขาหนึ่งแล้วก็ยัด ครับดูขานั้นให้ เข้ารูนะครับ แล้วก็ยืดไปให้สุด แล้วก็ดูที่มือนี่ แล้วก็หมุนตรงนี้ล็อก นะฮะ แค่นี้เสร็จแล้วหนึ่งอัน แล้วก็พับมันเอาไว้ ปล่อยถอยไป จากนั้นก็อีกขาหนึ่งใส่ นี่ครับ เอาข้างบนเข้าก่อน แล้ว ข้างบนเข้าก่อน นี่นะครับ อันนี้ผมทำคนเดียวก็เลย จะลำบากหน่อย ก็ดูขาล่างให้ ยึดเข้ากับตรงที่เรา เอานะ แล้วก็มาหมุนตรงนี้ ยึดแค่นั้นเอง แค่นี้เราก็ได้แล้วอ่ะถอยออกไปดู ถอยออกไป เรียบร้อย ส่วนบางคนก็ใช้ขาตรงนู้นเป็นแบบตัวทีนะ แต่ว่ามันยากตรงที่ เวลาเราจะยึดท่อเราต้องหมุนไง พอหมุนปุ๊บ ไอ้นี่มันก็หมุนด้วย มันก็ไม่ตรงมุมอยู่ดี เพราะนั้นใช้ขารองตู้จะดีกว่า ส่วนสำหรับใครที่ใช้เสาสองเมตรนะครับ เราก็ต่อขาตัวนี้ เพราะว่าเสาสองเมตรมันยืดไม่ถึง เราก็ต่อขาตัวนี้เข้าไป ขาสองเมตรก็จะเสียบเข้านี่เรียบร้อยครับ วิธีการ เสา A